สวัสดีครับ ที่นี่ร้านแก้วการเกษตรนะครับผม วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับธันวานะครับ ปีหกสามนะครับผมวันไหนออกพอดีเลย หวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะถูกหวยกันนะครับผม วันนี้มา เสนอเครื่องหยอดข้าวนะครับ ตัวนี้สี่แถว หยอดวันละ สิบถึงสิบสอง ไร่ ราคา เจ็ดพัน บาท ตัวนี้ หกแถวหรือหกขานะ เขาเรียกกันอย่างนี้ บางคนก็เรียกขา บางคนก็เรียกแถว ราคา แปดพัน บาท เป็นแบบ รถไถเดินตาม สองตัวนี้ฝั่งนี้รถไถเดินตาม เจ็ดพัน แปดพัน รถไถเดินตาม มีบริการส่ง ถึงบ้าน สอนทุกบ้านนะครับ มารับเองก็ได้ ส่วนตัวนี้ เป็นของรถไถเจ็ดแรงนั่งขับ เจ็ดแรงครึ่ง รถ นำเข้าญี่ปุ่น เจ็ดแรงครึ่ง แปดแรงครึ่ง เก้าแรงครึ่ง สิบสี่แรง สิบแปดแรง ยี่สิบสองแรง ยี่สิบสี่แรง สามสิบสี่แรง สามสิบหกแรง แล้วก็สี่สิบแรง สามสิบเก้า สี่สิบ ใช้ตัวนี้ อิซากิก็ใช้ได้นะครับ ตัวห้าสิบสี่ ใช้ได้เหมือนกัน อิซากิ ตัวสีน้ำเงิน ใช้ได้เลยตัวนี้ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตัวนี้ ปีที่แล้วเกือบสามร้อยตัว ตัวเนี้ย เฉพาะตัวเนี้ย เกือบสามร้อย ตัวเนี้ย ใช้ดีมากนะครับ หยอดข้าวลง สามถึงสี่ สามถึงหก เมตร ต่อหลุมระยะห่าง สิบ นิ้วคูณ สิบ นิ้ว หรือ ยี่สิบห้า เซน ถ้าวัดเป็นเซน ทุกตัวเลยเท่ากันหมด แต่อยู่ที่ว่าจะใช้กับรถอะไร อันนี้ รถไถเล็ก จนถึง สี่สิบ แรง เจ็ดแรงครึ่งจนถึง สี่สิบ อันนี้ สี่สิบ สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่สิบห้า แรง สี่สิบเจ็ด แรง ห้าสิบ แรง ใช้ตัวนี้ได้เลย พอดีล้อ พอดีฐานล้อพอดี ไม่ต้องปรับแต่งแล้ว ตัวนี้ระยะการลงเท่ากันหมดเลย เท่ากันทุกตัว ตัวนี้ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มีโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ ลูกค้าที่สนใจทั้งนั่งขับ คูโบต้ายันมา นั่งขับใช้ได้เลยทั้งสองตัว แต่ต่างกันที่ เจ็ด เจ็ดแรงครึ่งจนถึง สี่สิบ อันนี้ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ แรงฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนู้น ละเป็นของเดินตาม เจ็ดพัน กับ แปดพัน สี่แถวกับหกแถว นั่นครับเป็นของเดินตาม สี่แถวหกแถวนั่งขับ ลูกค้าที่สนใจ โทรเข้ามาติดต่อเลยนะครับผมสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า ห้า เก้า หก ห้า และมีอีกเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ สอง ห้า หก หก หนึ่ง เป็นเบอร์ของเลขาส่วนตัวผมนะครับผมโทรมาติดต่อได้เลยนะครับผม บริการส่งเป็นยังไง ทั้งไปรษณีย์ ทั้งส่งเองลูกค้ามารับเองในกรณีที่ไปรษณีย์ก็ค่าขนส่งก็ตามไปรษณีย์ ในกรณีที่ผมไปส่งเองห้าสิบโลผมส่งให้ฟรีเกินห้าสิบโลไปคิดยังไงกิโลเมตรละสี่บาท ส่งถึงผมไปส่งถึงเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านพะเยาส่งหมดแล้วนะครับภาคเหนือลำปางส่งหมดเลยนะครับ เคยส่งมาหมดแล้วขอมีขอดูรูปได้เลยมีรูปหมด <coughs> แล้วก็ ลูกค้ามารับเองก็ราคานี้เลยไม่มีบวกทั้งสิ้นราคานี้เลยแถมจะมีติดมือให้สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม คนที่สนใจ ด่วนเลยสินค้าตอนนี้มีสต็อกอยู่แล้วแต่ถึงหน้าขาย สินค้าไม่พอขายทุกปีนะครับขอบคุณลูกค้านะครับทุกท่านพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่เข้ามารับชม ผมน้องโยนะครับผมคนเดิมที่ส่งทั่วประเทศนะครับคนที่เคยเห็นแล้วก็จะเข้าจะรู้เลยว่าเป็นคนนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมร้านแก้วการเกษตรยินดีให้บริการครับผม ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ สอง ห้า หก หก หนึ่ง นะครับสองเบอร์โทรมา